สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ ตื่นหลายๆคนก็คงตื่นแล้วแหละก็เรียกทุกคนมานะคะสำหรับนักเรียนของ Nui-English นะคะ วันนี้เราก็มีคลาสทั้งวันนะคะ พี่นุ้ยก็บอกเหมือนเดิมเลยนะคะ ในทุกๆอาทิตย์ว่าเราต้องดูว่าเราอยู่รอบไหนนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะมีเวลาของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเรียนให้ตรงตามเวลาอย่างเช่นคลาสเช้านะคะ มีตั้งแต่9โมงใช่ไหมคะ ถ้าเราเนี่ยขยันรีบมาเข้าระบบตั้งแต่ 9 โมงได้เลยนะคะ ส่วนน้องๆที่เรียนคลาสตอน 10 โมงนะคะ ก็ 9 โมง 45 สามารถที่จะกดลิงก์ที่เราส่งไปให้นะคะ เพื่อเข้าประจำการนะคะ เตรียมตัวเรียนได้เลยนะคะ แล้วรอบต่อมาเป็นรอบบ่ายโมงนะคะ เที่ยง 45 ก็สามารถเข้ามาได้ และรอบสุดท้ายนะคะ เป็นของพี่ใหญ่ รอบของพี่ใหญ่เนี่ยจะอยู่ในช่วงของบ่าย3นะคะ พอบ่าย3ปุ๊บจริงๆก็ได้ตั้งแต่2โมง45นะคะ ก็รีบกดเข้ามาได้เลยนะ ดังนั้นน้องๆเนี่ยต้องดูเวลาให้ดี ไม่ใช่แบบ จะเรียน 10 โมงเราไปตื่น 10 โมงครึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาไลฟ์แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวจะตัดไปเป็นบรรยากาศของชั้นเรียนต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือมาเรียกให้น้องๆทุกคนนะคะ ตื่นแล้วก็เข้ามาเรียนกันได้แล้วนะคะสำหรับน้องๆของ Nui-English นะคะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ในเรื่องของคำว่ามากมายในภาษาอังกฤษนะคะ มากมายมากมายนะคะ มากมาย นะมันก็จะมีคำว่าอย่างแรกเลยก็คือ much many อันเนี้ยเคยคุยกันไปแล้วนะคะ much many นะคะ อันเนี้ยเคยคุยกันไปแล้ว แล้วก็มีคำว่าอะไรคำว่า a large number of นะคะ a large number of นะคะ โอเค แล้วก็มีหลายตัว มีหลายตัว มีคำว่า a great deal นะคะ a great deal of นะคะ แล้วก็มี a large amount of นะ โอเค เอาประมาณนี้นะคะ ที่แปลว่ามากมายก็ เอา 5 ตัวก่อนนะคะ 5 ตัวก่อนวันนี้เนี่ย เช้านี้ขอสัก 5 ตัวนะคะ ที่เป็นพื้นฐานเลยนะคะ อันนี้จำไว้นะ ข้อสอบมันจะออกเรื่องอะไร ข้อสอบมันจะออกเรื่องของ ยังจำได้ไหม much many เนี่ย เราก็จะบอกว่า เฮ้ย มันบวกนาม มันต้องคิดว่า ไอ้คำพวกเนี้ย บวกนามนับได้หรือไม่ได้ นะ คิดประมาณนี้บวกนามนับได้หรือนามนับไม่ได้ เราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งmuch กับ many เนี่ยเราเคยสอนไปแล้ว มันเป็นปัจจัยแบบ มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบพื้นฐานมากเลยนะคะ ซึ่ง much ยังจำได้ไหมบวกนามที่นับไม่ได้นะคะmuch นับไม่ได้เนี่ย ค่อยๆไปทีละตัวเลย much นับไม่ได้ นะคะ ฉะนั้น many ก็ต้องนับละนับได้นั่นเองนะคะเนี่ยอย่างสมมุติพี่นุ้ยจะบอกว่า เฮ้ย วันนี้มีนักเรียนมากมายกำลังมาเรียนกับเราmany students are coming เห็นไหมคะคำว่า students students มันแปลว่านักเรียนใช่ป่ะ แปลว่านักเรียนหลายหลายคน นักเรียนเป็นคำนามที่นับได้ ดังนั้นเราจะบวกกับ many ได้นะคะ คือเราจะใช้ much กับ student อย่างเงี้ยไม่ได้ โอเคนะ เพราะอะไรเนี่ยเริ่มมีน้องนิวตันจอมกวนนะคะ เข้ามา อันนี้เห็นตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีน้องๆทยอยเข้าระบบมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแหละนะน้องๆพวกนี้ก็คือนักเรียนของเรา student เห็นไหมคะ เป็นคนใช่ป่ะพอเป็นคนปุ๊บเป็นนามนับได้ นามนับได้จะใช้กับอะไรล่ะ ถ้าเราจะบอกว่ามากมาย มันก็ต้องใช้กับคำว่า many นั่นเอง ซึ่ง many แปลว่ามากมายต้องบวกกับพหูพจน์ถูกไหมคะ ดังนั้น students ก็ต้องมาเติม s นะคะ เราจะพูดว่า many students are coming ประมาณนี้ นักเรียนมากมายกำลังเข้ามา โอเคนะคะอ่ะและต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเห็นคำว่า number นะคะ number นะคะ number number แปลว่า ตัวเลข ดังนั้นน่ะ a large number ก็จะต้องบวกกับนามที่นับ นับ แปลว่าตัวเลขก็ต้องนับได้แน่นอนทางบ้านนะคะ ยังฟังอยู่นะคะ เอ้ยช่วยแชร์ไปที่ เออ ใช่แล้ว โอเค a large number of นะคะ ก็จะบวกนับได้เหมือนกันนะคะ number ไงแปลว่าจำนวนนี่คือสูตรของการจำ ดังนั้นพี่นุ้ยก็จะพูดว่า a large number of students are coming อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะนะคะ a large number ก็จะใช้กับนามที่นับได้นะคะ โอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะและต่อมานะคะ a great deal เนี่ย พวกเนี้ย deal กับ a large amount พวกนี้มันจะแปลว่ามากเห็นปะ great large พวกนี้มันจะแปลว่ามากมาย ซึ่ง เฮ้ย พอเห็น deal amount พวกนี้คือนับไม่ได้ค่ะ นับไม่ได้นะคะ โอเคนะ
ต้องจบ
เออ อ้าว a great deal of เราจะบวกนามนับไม่ได้ เช่นอะไร ถ้าเราพูดว่า เฮ้ย มันความพยายามมากอะสมมติพี่บอกว่ามันสิ่งที่เราทำเนี่ย มันต้องการความพยายามมาก ใช่ไหมคะ พี่ก็จะบอกว่าความพยายามภาษาอังกฤษเอาสวยๆ คือคำว่า effort นะคะอ่ะเช่นคำว่า effort อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะบอกว่าเอาประโยคแบบดูสวยงามหน่อยนะ My work requires a great deal of effort ก็คือว่าการทำงานของฉันเนี่ยมันต้องอาศัยมันต้องการอะไรต้องการ effort ก็คือความพยายามที่ยังไง a great deal ก็คือ ต้องการความพยายามมากอะนะคะ โอเคไหมนะคะ effort แปลว่าความพยายามแน่นอนความพยายามมันย่อมเป็นนามที่นับไม่ได้เพราะอะไรคะมันเป็นแบบเหมือนกับสิ่งที่เราแบบไปจับต้องไม่ได้ เออ ประมาณนี้นะ แล้วเมื่อกี้พี่พูดคำว่าอะไรควายควายใช่ไหมก็คือคำว่า require เออนะคะ require แปลว่าอะไรคะ require แปลว่าต้องการนะคะ ต้องการนะ โอเคนะคะ My work requires a great deal of effort โอเคนะคะ นี่ขนาดแบบว่ายังไม่ได้เข้าบทเรียนเลยนะ โอ้โห ยังสอนไปแบบอย่างรุนแรงขนาดนี้นะ ถ้าเข้าบทเรียนนี่จะแบบโอ้โห ขนาดไหนเนาะ นี่ก็คือสอนไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่รอน้องๆเข้ามานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวระบบจะพร้อมตอน9โมง45จริงๆ พร้อมแล้วแหละ ก็คือสามารถที่จะเข้ามาได้เลย ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ นะ โอเคค่ะ และสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ a large amount นะคะ ก็คือจะเป็นนามนับไม่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็อย่างเช่น เช่นพูดถึงเงินใช่ป่ะ เออ เงินนะคะ น้องๆชั้นเล็กๆอ่ะที่แบบว่าเพิ่งมาเรียนภาษาอังกฤษจะชอบเข้าใจว่าเงินเป็นนามที่นับได้ แต่นี้จำเลยนะคะว่าเงินเนี่ยเป็นนามนับไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย money เนี่ยเราจะเติม s ไม่ได้นะจ๊ะ โอเคไหมนะคะ โอเค เราก็จะบอกว่าเธอใช้เงินจำนวนมาก ก็บอกว่า she spends a large amount of money. She spends a large amount of money ก็คือว่า เฮ้ย เธอเนี่ยใช้จ่ายเงิน เมื่อกี้พูดคำว่าอะไรสะอะไร spend ใช่ไหม spend spend แปลว่าใช้เงินหรือว่าใช้เวลา จริงๆ จะต่อก็ได้นะคะว่า เฮ้ย เธอใช้เงินไปกับอะไรนะคะจำไว้เลย spend มันจะไปกับ on อ่ะ เราก็ลองแต่งประโยคนะคะ spend บวก on ค่ะ ก็จะได้เป็น she spends a large amount of money on ชอบซื้ออะไร เช่นซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ก็จะเป็น on clothes นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ spend บวก on แล้วก็แบบเติม อยากใช้เงินไปกับอะไร บางคนก็ถ้าเด็กๆก็ชอบใช้เงินไปกับอะไร ชอบแบบซื้อเกมอะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลาไปกับเกม กับกีฬาก็ได้ แล้วก็อย่างเช่น อันนี้พี่ก็ใส่ clothes ก็คืออะไร clothes ก็คือเสื้อผ้านะคะอ่ะแล้วก็อย่าลืมเห็นไหมวันนี้จะย้ำเรื่องการเติม s เติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นว่าคำว่า clothes มันคือเสื้อผ้า มันคือเสื้อผ้าที่เป็นยังไง เป็นชุดชุดนะคะ เสื้อผ้าที่เป็นชุดชุดเนี่ยที่เราใส่ๆกันอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูปพหูพจน์จำนะคะ clothes นะคะ เสื้อผ้าเป็นชุดๆที่เราใส่ มันจะอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะอ่ะสรุปวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก็เข้ามาคือน้องๆที่น้องๆ Nui-English นะคะ ก็เข้ามาในระบบได้เลยนะคะสำหรับคลาสเช้านะคะ ก็ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ 10 โมง แต่ว่า 9 โมง 45 ตอนนี้ก็เริ่มมีเพื่อนๆเนี่ยที่แบบเริ่มเข้ามาสู่ระบบแล้วนะคะ ก็มาเปิดก็คือมาเปิด on กันไว้อย่างนั้นอย่างนั้นละค่ะ เดี๋ยวก็ 10 โมงก็ค่อยมาเริ่มเรียนกันนะคะส่วนทางบ้านวันนี้ก็ได้ติดตามไลฟ์ของเราไปด้วยเรามาทวนกันตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะว่าวันนี้สอนอะไรนะคะ much กับ many คำพวกนี้ทั้งหมดอะค่ะมันแปลว่ามากมาย โดยไอ้วิธีการใช้เนี่ยเราต้องไปคิดถึงเรื่องของนามนับได้กับนับไม่ได้นะคะเนี่ยต้องจำเป็นตัวๆกันไปใช่ไหม ซึ่งไอ้คำพื้นฐานของเราที่เรียนมาตั้งแต่ประถม นั่นก็คือไอ้ much กับ many เนี่ยเราก็ต้องแบบเฮ้ย much เนี่ยนับไม่ได้ ส่วน many ก็คืออะไรนับได้ และซึ่งมันก็ต้องเป็นไอ้นับได้ตรงนี้มันแปลว่ามากมายใช่ไหมก็ต้องเป็นนับได้พหูพจน์ด้วยนะอ่ะแล้วก็ต่อมา a large number พอเห็นคำว่า number ปุ๊บมันแปลว่าเหมือนเป็นตัวเลขอะแน่นอนไอ้ต้องบวกนามที่นับได้นะคะ และ 2 ตัวสุดท้ายที่ให้ไปนั่นก็คือ a great deal นะคะแล้วก็ a large amount of นะคะ พวกนี้จะบวกด้วยนามที่นับไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นก็การจะเลือกใช้คำว่ามากมาย ต้องไปใช้ให้มันถูกด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังอยู่กับคำนามตัวไหนนะอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป เดี๋ยวเตรียมตัวสอนแล้วนะคะ นี่มาแบบเปิดมาตอนเช้ากะว่าจะแบบเบาๆก็มาแบบนะได้สาระเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้อยู่กันไปเรื่อยๆทั้งวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดภาพบรรยากาศในห้องเรียนให้ได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยก็ไปก่อนดีกว่าเนาะไปก่อนดีกว่า แล้วเราก็มาเจอกันตอนที่เราเปิดห้องเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอน้องๆเข้ามาก่อนเพราะว่ายังไม่ถึงเวลา ก็เลยแบบมาไลฟ์เรียกทุกคนก่อนว่าให้ตื่นได้แล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันทั้งวันนะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ช่วง 6 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวมีอะไรก็ สำหรับคนที่จะเป็นนักเรียน Nui-English หรือไม่ก็ตามก็สามารถที่จะมาคุยกันได้ในช่วง Happy Hour ของเรานะคะ ก็ไม่ได้มาแบบอาจจะไม่ได้สอนไม่ได้อะไรก็คือสามารถที่จะมากดลิงก์มาเล่นซูมกันได้แบบเบาๆนะคะ เพราะว่ามันก็หมดวันมันหมดเวลาทำงานของพี่นุ้ยแล้ว <laughs> โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ